สวัสดีค่ะ Tuniez83 นะคะ วันนี้มาเจอกับตูนในรูปแบบวิดีโอก็ใช้ iPhone อัดธรรมดาธรรมดาชิวๆนะคะ มาพูดคุยกัน ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกีตาร์ที่ตูนมีกันนะคะ คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อวานเนี่ย จริงๆแล้วตูนหลายๆคนคงจะได้ดูวิดีโอที่ตูนเล่นกีตาร์ cover แล้วก็นำมาพูดถึงกีตาร์2ตัวที่ตูนใช้บ่อยๆ จริงๆแล้วก็เหลืออยู่แค่2ตัวเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีเจ้าแก่นะคะ ก็คือเป็นกีตาร์คลาสสิกแล้วก็แทนเจอร์ตัวนี้ อุ้ย นั่นแหละค่ะ ตัวนี้ พอดีว่าเมื่อวานเนี่ย ตูนเรียกว่าแทนเจอร์นะ แต่ว่าจริงๆอาจจะอ่านว่าแทงเกอร์ก็ได้ ตูนก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าบางคนก็อ่านแทนเจอร์ มันเขียนว่า TNG อ่ะ ก็ ปกติตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งธรรมดา เป็นกีตาร์ folk song folk ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ แต่ว่า ก็ ด้วยความที่สายที่มาพร้อมกับเขาเนี่ย มันค่อนข้างแข็งเป็นสาย 11 เล่นมาสักพักตูรู้สึกว่ามันเจ็บนิ้วเวลากดไม่ว่าจะแบบกดคอร์ดหรือทาบคอร์ดเนี่ยค่ะ มันก็จะบาดนิ้วเจ็บนิ้วตลอด ก็เลยตัดสินใจว่า จะเอาไปเปลี่ยนสาย เมื่อวานก็เลยแบ่งเจ้ากีตาร์ตัวนี้ไป ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่า บังเอิญได้เจ้าบังเอิญ เลย เพราะว่าไปเจอพี่คนนึงนะคะ ที่รู้จักกันแล้วก็บังเอิญเจอด้วย คือ ไม่คิดว่าจะเจอ พี่เขาก็วิ่งแล้วก็หยิบเจ้ากีตาร์ตัวนี้มาให้ นะคะ ก็คือเจ้าบังเอิญเนี่ยแหละ เป็นกีตาร์ยามาฮ่าแบบคลาสสิก ซึ่ง พอตูนได้จับเล่น ตอนแรกตูนไปหยิบเป็นเขาเรียกว่าอะไรกีตาร์เลเล่เหรอคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกคำนี้หรือเปล่านะ เป็นกีตาร์แต่ว่าตัวเล็กเท่าอูคูเลเล่เนี่ย ก็เล่นก็โอเค แต่ว่าตอนแรกก็อยากได้แหละ ด้วยราคาที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท แต่ว่า face ของเขามันจะเล็กแล้วเวลาจะจับคอร์ดหรือจะทาบอะไรเงี้ยมันบางทีมันตูนไม่ค่อยถนัด แล้วดันมาเจอตัวเนี้ย เจ้าบังเอิญเนี่ยเขาก็หยิบมาให้ตูนก็แบบจับแล้วก็ลองเล่น demo เล่นเพลงแบบซิงเกิลแรกของตูนที่ตูนแบบว่าแต่งเอาไว้นะคะ เพลงภาพความทรงจำปุ๊บ มันอินมาก คือแบบรู้สึกว่ามันแบบไหลลื่นแล้วก็ให้ความรู้สึก มันอาจจะเป็นการที่มันตัวเล็กก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราจับแล้วเราเล่นได้กับเขาทุกอย่างอะไรเงี้ย ทั้งที่ตูนเป็นคนที่ไม่ได้เรียนเล่นกีตาร์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะแบบไม่ได้เก่งไม่ได้อะไร แต่พอจับปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น มันเบาขึ้น มันสนุกขึ้นกับการเล่นกีตาร์นะคะ ก็ เลยตัดสินใจ รับเขากลับบ้านมานะคะ ก็เลยเป็นตัวนี้ก็รีวิวสักนิดหนึ่งละกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้จริงๆ อย่างที่ตูนบอกเจ้าแก่ของตูนเนี่ยก็จะเป็นนี่อันนี้ก็คือกีตาร์เจ้าแก่ C40 Yamaha C40 นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะใหญ่กว่าน้องบังเอิญ คือจะเป็นเขาคนขายบอกว่าเจ้าเนี่ยเป็นตัวลูกเป็นตัวเด็ก แล้วก็คือเป็นเหมือนกันเป็นฝาแฝดแต่ว่าเป็นตัวเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าเหมาะสำหรับพกพามากกว่า คือจริงๆแล้วตัว น้องบังเอิญเนี่ยเหมาะมือตูนมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่ตูนอาจจะเป็นคนตัวเล็กด้วยนะคะ เราก็ทำให้มันถนัดมือมากกว่า ตัวนี้เป็นรุ่นYamaha CGS 102A นะคะ ก็ราคาตอนเขาเซลล์ไม่รู้ว่าเซลล์หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ราคาตั้งเขาก็อยู่ที่ 4,000 นิดๆอะค่ะ จำราคาไม่ได้แน่นอน 4,000 4,000 4,700 มั้งคะ เขาบอกว่าเซลล์จาก 5,200 ก็เลยรับกลับมาทั้งที่ก็ตอนแรกตั้งใจไปแค่เปลี่ยนสายของ Tanger นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววิดีโอนี้ขอจบการพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าๆนะคะ ก็คงจะได้พบกับเด็กชายบังเอิญบ่อยขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเหมาะมือมาก แล้วก็ตอนนี้เตรียมเพลงที่จะ cover เอาไว้แล้ว เพราะว่ามีคน request เยอะมากๆ หลังจากที่เห็นว่าตูนได้น้องบังเอิญมานะคะ ก็เลยอยากจะฟังเพลงกันหลายๆเพลงเลย แล้วก็เป็นเพลงฝรั่งเก่าๆนะคะ ที่ตูนชื่นชอบอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวก็อาจจะทำคลิปออกมากันให้ฟังกันนะคะ แล้วก็มีน้องที่มาขอวิธีการขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อกีตาร์นะคะ จริงๆต้องบอกเลยว่าตูนไม่ค่อยถนัดเรื่องของทฤษฎีของดนตรีแบบนี้ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็คือไปที่ร้านเนี่ยค่ะร้านเครื่องเสียงร้านไม่ใช่เครื่องเสียงที่ <laughs> ร้านเครื่องดนตรีก็ลองถามพี่เขาพี่เขาก็จะให้คำแนะนำอย่างตูนเนี่ยซื้อที่เดอะมอลล์งามวงวานในโซนของ B Trend ข้างในเขาก็จะมีโซนดนตรีอยู่น้องไม่ใช่พี่ จริงๆแล้วเขาเป็นน้องแหละ แต่ว่าแนะนำน้องๆก็เด็กพนักงานขายเขาก็จะแบบแนะนำรุ่นแต่ละรุ่นว่าดียังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า basic แล้วตอนเริ่มเล่นเลยตูนก็เริ่มจากยามาฮ่าเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบคุณภาพโอเค แล้วก็เสียงโอเค ราคาพอได้กลางๆนะคะ หรือจริงๆมันก็มีเดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อที่เป็นผลิตในจีน อาจจะเป็นยี่ห้อของจีนนะคะ แล้วก็ผลิตในจีน แต่ว่าทำคุณภาพเทียบเท่า มันเทียบเท่ามันก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่าทำคุณภาพดีอะค่ะในราคาที่ถูกเพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างสูงขึ้นเยอะเลย ก็ลองไปปรึกษาดูหรือไม่ก็ไปลองจับเล่นดูค่ะ น่าจะได้ไอเดียมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะกับวิดีโอนี้ค่ะ รีวิวน้องบังเอิญเจ้าแก่แล้วก็แทงเกอร์นะคะ โอเค ไปละ